ช่วงปิดเทอมพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมานี้ ใครไปทำอะไรมาบ้าง ไปดูกัน เริ่มจากห้องคิง ห้องเรียนแมนซิตี้ หลังจากจบภาคเรียนด้วยการคว้ารางวัลห้องเรียนดีเด่นไป พวกเขาก็ใช้ช่วงเวลาปิดเทอมนี้ไปกับการปาร์ตี้ เฉลิมฉลองกันข้ามวันข้ามคืน ชนิดที่ว่าการเรียนของพวกเขาว่าสุดแล้ว แต่พวกเขาปาร์ตี้กันสุดกว่า ห้องเรียนขวัญใจมหาชน ห้องเรียนแมนยู ภายในห้องเรียนนี้ได้เกิดการปฏิวัติภายในห้องเรียนขึ้น เมื่อนายบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ทำการยึดอำนาจหัวหน้าห้องจากนายแฮร์รี่ แม็กไกวร์โดยผ่านการเห็นชอบจากอาจารย์ประจำชั้นอย่างเทนฮากเพราะนายบรูโน่มองว่านายแม็กไกวร์นั้นเฟ้อฟ้าเกินไป ไม่มีความเป็นผู้นำ มีก็เหมือนไม่มี ตนเลยขอเป็นเองซะดีกว่า ห้องเรียนสเปอร์ ในช่วงปิดเทอมนี้ พวกเขาได้เดินทางมาพักร้อนกันที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ห่างไกลความเจริญ และได้นัดหมายกับเพื่อนๆเด็กซ้ำชั้น ว่าจะมาเตะบอลกันที่ลานจัดคอนเสิร์ตแห่งหนึ่ง แต่ดันเคราะห์ร้าย เจอฝนตกลงมาอย่างหนัก น้ำระบายไม่ทัน พวกเขาเลยอดเตะบอลโชว์เพื่อนๆไปอย่างน่าเสียดาย ห้องเรียนเชลซี ในช่วงปิดภาคเรียนนี้ พวกเขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ประจำชั้นอีกครั้ง เป็นอาจารย์ปอเชติโน ซึ่งเข้ามารับเผือกร้อนในการแก้ปัญหาของห้องเรียนนี้ หลังจากผลการเรียนที่ตกต่ำ
ไม่เข้าใจจริงๆเลย
และนิสัยไม่สู้คนของห้องเรียนนี้ อีกทั้งนักเรียนตัวปัญหาของห้องอย่างลูกากู ที่หลายๆคนคิดว่าย้ายโรงเรียนไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ และจะต้องหาห้องเรียนใหม่ให้โดยเร็ว ห้องเรียนลิเวอร์พูลในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมา พวกเขาได้ทำการเลือกตั้งหัวหน้าและรองหัวหน้าคนใหม่ แทนที่หัวหน้าและรองคนเก่าที่จบการศึกษาไปแล้ว โดยผลเลือกตั้งก็ออกมาอย่างเป็นเอกฉันท์ได้พิยักเวอร์จิลฟานไดรับตำแหน่งหัวหน้าห้อง และเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลได้ตำแหน่งรองหัวหน้าไป
I'll be back.
ห้องเรียนอาร์เซนอลหลังจากภาคเรียนที่แล้ว พวกเขาพลาดการคว้าตำแหน่งห้องเรียนดีเด่นไปอย่างน่าเสียดาย ในช่วงปิดภาคเรียนที่ผ่านมานี้ พวกเขาจึงทำการนำเงินเก็บของห้องเรียนทั้งหมดที่มี ไปลงคอร์สเรียนเสริมเพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญ และไปทำการดึงดีแคนไลท์นักเรียนดีเด่นของห้องเรียนเวสต์แฮมมาเพิ่มโปรไฟล์ความเก่งให้กับห้องตัวเอง
สวัสดีครับ
ดูฟุตบอลสนุกนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก
กดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า